เพื่อไทยน่าจะทบทวนบทเรียนเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ได้เห็นดีกรีของชาดาแล้วว่าร้ายวุฒิภาวะถ้าเพื่อไทยไม่กล้าปรับครม.ไม่กล้าปรับชาดาเอาออกไปเป็นสสธรรมดาเพื่อไทยจะโดนโรคหาลงทั่วประเทศเก็บศพไม่หวาดไม่ไหวสมัยหน้าเพราะฉะนั้นชาดาเป็นสายล่อฟ้าให้กับเพื่อไทยแม้ยังจะเอาภูมิใจไทยก็ไม่ว่าถ้าเพื่อไทยไม่อยากเป็นโรคหาเอาชาดาชัยเศรษฐ์ออกไปแล้วเพื่อไทยจะไม่บรรลัยไปพร้อมๆกับชาดาดังนั้นเนี่ยที่ว่าต้องเอาออกไปก็เพราะเป็นอันตรายคนอย่างนี้ถ้ามีอำนาจจะเป็นอันตรายต่อประเทศชาติต่อประชาชนคนดีเป็นอย่างยิ่งได้เวลาแล้วเพื่อไทยบาปใหญ่ได้ก่อไว้ จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วชั่วข้ามคืนเพื่อเจ้าของพรรคเจ้าของคอกตอนนี้มันก็ถลอกปอกเปิกแล้วถึงเวลาที่ปรับครม.แล้วเอาภูมิใจไทยออกไป แก้ไม่ได้แหละครับ โรมพยายามอธิบายใครต่อใครพยายามอธิบายแต่ไอ้พวกสสกระหายเลือดที่มันโชคดีได้เป็นรัฐบาลมันพยายามค้านไม่ให้พูดเมื่อไม่ให้พูดก็ไม่รู้ถึงสาเหตุเมื่อไม่รู้สาเหตุของโรคจะแก้ไขโรคได้อย่างไร ผมต้องโทษไอ้ชาดา ที่เกียรติจะเรียกรัฐมนตรี คนเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจอย่างยิ่งใหญ่ต้องมีวุฒิภาวะควบคุมอารมณ์ได้ให้มากกว่านี้ ไอ้เนี่ยมันควรมาตั้งแต่ก่อนจะตั้งรัฐบาลก่อนมันเป็นรัฐมนตรีอ้างนั่นอ้างนี่สิ่งที่มันอ้างวันนั้นเนี่ยมันมาตรงกับวันนี้วันนั้นเนี่ยเขาให้เลือกนายกรัฐมนตรีแต่ไอ้พวกผีเปรตไอ้พวกทุเรศทุรังมึงไปอภิปรายไม่ไว้วางใจพิธาไอ้เวร สะใจไหมเขาให้ไปเลือกนายกพิธา เขารวบรวมเสียงมาได้ แต่ไอ้ชิบหายเสือกไปอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งที่ประชาชนไว้วางใจมาแล้วเมื่อวานก็เช่นกันโรมเขาพยายามอภิปรายว่ามันสาเหตุมันมาจากอะไรแต่ไอ้พวกหารากไม่ยอมฟัง โอ้ยนอกประเด็นนอกประเด็นถ้าอยู่ใกล้ๆผมจะตบแม่มันกระเด็นเลยนี่แหละผมอย่างนี้วุฒิภาวะสู้ขี้เล็บเด็กก้าวไกลก็ไม่ได้ โมโหโกธาเป็นสสไร้วุฒิภาวะ มันต้องถกถึงต้นตอของปัญหานะ เมื่อพูดอย่างนี้ ก็ต้องโยงไปสมัยรัฐบาลที่แล้วที่ไอ้หัวหน้ากบฏนะมันจะปรองดอง บอกว่าปรองดอง การที่ปรองดองได้เนี่ยมันจะต้องเอารากเหง้าของปัญหา ไม่ว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อกปปสเสื้อพ่อเสื้อแม่อะไรมาดอก มึงขัดแย้งกันด้วยเรื่องอะไรวะ เอาความขัดแย้งทั้งหลาย มาขยายความหาทางลง ผมเคยบอกแล้วบอกตั้งนานแล้วตามไปดูคลิปผมเถิดผมคำไหนคำนั้นผิดแต่ไม่ได้ใช้หนี้ใช้สินเพื่อนแค่นั้นล่ะที่ผิดคำพูดอย่างอื่นไม่ผิด ผมบอกว่าเปิดสภาแม่มันสักหนึ่งเดือน หรือศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ เอาผู้ที่มีความคิดเห็นต่าง มานั่งและมาถกขัดแย้งกันเรื่องอะไรหาทางลงให้ได้ ทำไมต้องปฏิวัติทักษิณ ทำไมจะต้องมาต่อต้านคสช.ทำไมจะต้องไปม็อบเวร ทำไมต้องเป่านกหวีดทำไมเป็นการเลือกตั้ง เอาสารพันปัญหาที่มันค้างคาใจประชาชนเนี่ย มาหาทางออกให้ได้ แล้วจึงจะเกิดความปรองดอง ทำไมต้องฆ่าเก้าสิบเก้าศพใครอยู่เบื้องหลัง พูดกันให้หมดจดหมดใจ ผมเคยเสนอนะครับ งบประมาณเท่าไรเลี้ยงก็ไป เพื่อหาทางออกให้กับประเทศแต่ไอ้พวกทุเรศทุรังไอ้พวกส้นตีน มึงปฏิรูปแต่พวกมึงเขียนกฎหมายก็แต่พวกมึงร่างรัฐธรรมนูญแต่พวกมึงจิ้ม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 มา มันก็เลยหาทางออกให้ประเทศไม่ได้เพราะไม่เอาปัญหาทั้งหลายมาขยำ แล้วหาทางออก เรื่องเมื่อวานก็เช่นกัน ถ้าไม่พูดถึงต้นตอของปัญหาเนี่ยมันจะแก้ไขได้อย่างไร ก็พยายามโยง ว่ามีพรรคการเมืองนั้นพรรคการเมืองนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ค่อยชี้นำเด็กให้ทุน ไอ้ชาดาเป็นรัฐมนตรีทำไมมึงไม่จับกุมขังคุกแม่มาเลยไอ้พวกบัดซบเช่นนั้นนี่ เออ หนักใจเลยประเทศนี้เนี่ย ชาดา บางทีก็ซ่าเกินเหตุหลายคนเตือนผมมึงอย่าไปยุ่งชาดานะจอมพลมันยิงกระบาลแม่มึงนะ ผมเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าพ่อประเทศไทย เจ้าพ่อแห่งคุณงามความดีผมจะกลัวพวกอัปรีไหนวะ อยู่มาขนาดนี้ตายก็ช่างมัน นะครับทีนี้เนี่ย ชาดาหรือใครต่อใครก็พยายามโยงว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง ก็ไม่ว่ามันอาจจะมีหรืออาจจะไม่มี ตามที่จริงเรื่องนี้ถ้าอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เนี่ย ทำความเข้าใจกับเด็กเนี่ย แล้วก็จะเป็นเรื่องเล็กไม่มีใครบังอาจ ไปล้มราชบัลลังก์หรอก ขับรถปาดหน้ากันบีบแตรไล่กันเนี่ยขนาดผมไม่ได้เป็นเจ้านะมันยังยิงกันตายโหงเลย ทุกคนมีศักดิ์ศรีหมดขับรถปาดหน้ากันมองหน้ากันยิงกันแล้ว นี่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินคนไปดูหมิ่นเหยียดหยามเช่นนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่บังควร และก็ไม่มีใครกล้ากระทำไม่มีใครกล้าคิดหรอก แต่พยายามจะโยนความผิดให้ได้ เด็กมันสติแตกกับบางครั้งมันสติแตกเหมือนจ่าโคราชเหมือนจอมพลอย่างเนี้ยมันสติแตก ด้วยความอัดอั้นตันใจของสารพันปัญหา แต่พยายามหาโยงเรื่อง โยงเรื่องไปใส่คนดี พยายามขยายบาดแผล ผมจะถามไอ้ชาดา ตอนที่ศักดิ์สยามชิดชอบ ชาดาต้องตอบนะเว้ย ถูกปปชชี้มูลความผิดศาลสั่งพ้นหน้าที่คดีทั้งของกระดุมทั้งอะไรมาโยงใยหุ้นบริษัทอะไรมากมาย ศาล สั่งพ้นหน้าที่ ที่ผ่านมา ไอ้ชาดาไอ้อนุทิน บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว มันบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งที่ศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมใช้งบประมาณภาษีพี่น้องประชาชนหลายแสนล้านต่อปี บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เว้น แต่พอเรื่อง ไปขัดขวางขบวนเสด็จเนี่ย หาว่ามีผู้อยู่เบื้องหลัง ทำไมไม่พยายาม อย่าขยายความเช่นนั้น ว่าเด็กมันกดดันมันอาจจะทำเองก็ได้ อย่าเจ้าชี้ไปทั่ว กลางในสภาชาดาสมัยหน้าขอผมเข้าสภาสักทีเถอะครับ ผมจะวางมวยไก่ชาดาในสภาสักทีมาลือลั่นสนั่นเมือง นะครับ ไม่ไหว คนอย่างนี้ถ้ามีอำนาจบาดใหญ่ประเทศชิบหายนะครับ พอเรื่องตัวเองเรื่องพรรคตัวเอง รัฐมนตรีโดนข้อหาเหมือนจะทุจริตเนี่ยบอกว่าเรื่องส่วนตัว ไอ้บริษัทเนี้ย บริษัทไอ้ศักดิ์สยามอะ บริจาคเงินให้ข้าภูมิใจไทยด้วย เงินบริสุทธิ์หรือเปล่า ผมไม่อยากจะโยงแล้ว ขี้เกียจฉายหนังม้วนเก่าแต่โยงให้เห็นมันบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ที่ไอ้ศักดิ์สยามถูกคดีอะ เออ แต่พอมาเรื่องแบม พยายามขยายความ ว่าเด็กมันถูกจ้าง ก็หาคนผิดมาทีครับ ผมจะจัดการมาด้วยถ้าใครจ้างเด็กไปทำอย่างนั้นเนี่ย เออ ผมห้าวโหดอย่างนี้แหละ ก็พูดมาตลอดว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเคารพนบนอบ ยึดเป็นหลัก เห็นเมื่อวานเนี่ยโอ้หนักหนาสาหัสเป็นอย่างยิ่ง และไอ้พวกที่ออกมาราวีทั้งหลายเมื่อวานล้วนแต่เป็นสสไอ้พวกนกหวีดไอ้พวกปิดสนามบิน พวกปฏิรูปก่อนเลือกตั้งทั้งนั้นไอ้เสงเข่งสังคังเนี่ย และสิ่งที่เขาเรียกร้องว่าทำไม ไอ้สปปสเนี่ยบางคนก็ดี ทุกองค์กรมีคนดีคนชั่ว ที่ไปทำร้ายเขานี่ ทำไมไม่ถูกดำเนินคดี และ ผมตั้งข้อสังเกต สมัยรัฐบาลที่แล้ว ไอ้คนที่ไปเชียร์รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลกบฏทรยศแผ่นดินน่ะ ถูกจับเปี้ยงผิดพรกผิดโควิด ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษ ไอ้พวกที่ไปเชียร์เนี่ยไม่ผิด ปล่อยกันเยอะแยะหมด แต่พวกที่ไปไล่รัฐบาลเสงเคงอุบาท ครั้งที่ผ่านมาติดคุกหมดจับถูกข้อหา พอเขาพูดตรงนี้ว่าทำไมปล่อยให้คนที่ใช้ความรุนแรง ไปทำร้ายแบมอะไรตะวันที่พารากอนเนี่ย ปล่อยลอยหน้าลอยนวลอยู่ได้ เออ เลยก็อยากจะย้อนไปสมัยรัฐบาลที่ผ่านมาคนที่ไปเชียร์หัวหน้ารัฐบาลหัวหน้ากบฏ สามารถความความผิดได้ทั้งนั้น แต่คนที่ไปต้านไปแสดงความคิด ไม่ตรงกับรัฐบาลเนี่ยถูกจับทั้งนั้น อย่างผมเนี่ยเจ็บใจไม่หายทุเรศ ถูกปรับพรกฉุกเฉิน ถูกปรับหนึ่งพัน จำคุกอะไรแล้วไม่รู้ พอสั่งปรับพับระหว่างไม่จ่ายค่าปรับเอากุญแจมือมาคล้องผมเลยพาไปควบคุมในห้องขังใต้ถุนศาล แต่ไอ้ชิบหายชั้นสิบสี่ยัดแม่บินมาเลย ขอโทษพี่น้อง ไม่มีหมาตัวไหนเอากุญแจมือไปใส่ แถมไม่ต้องเข้าอยู่ในเรือนจำ เห็นไหม ไอ้บัตรซบเช่นนี้นะมันทำให้พี่น้องประชาชนเห็น ว่าเอ้า ทำไมไล่ล่าแต่พวกกู ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหน นี่ถ้าเปรียบเทียบ ผมมันนิสัยไม่ไม่ดีเลย พอโมโหแล้วมันพาขึ้น สิ่งที่จะพูดก็ไม่ได้พูด ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ อย่าพยายามขยายวงเหมือนก้าวไกลเขาพูดถูกต้องแล้วหาต้นเหตุ สภาเวลาตั้งมากมาย ทำไมไม่อภิปรายให้มันตายชักกันไปเลยมึงพูดมาเลยมึงพูดมา มันพูดชั่วพูดดีประชาชนจะตัดสินมันเองไม่ใช่ไป เออจัดประจานที่เคารพ ตบมันจะเปรี้ยงเลยพวกอุบาทอย่างเนี้ย แดกภาษีประชาชน ทำให้เสียเวลาสภาสร้างมาสองหมื่นล้านสร้างยังไม่เสร็จ ไอ้ห่าตัวไหนมันแดกไปวะ เออค่าปรับสภาเป็นหมื่นหมื่นล้าน พอเผด็จการมาเป็นรัฐบาลมันก็ย่อนยานไม่ต้องปรับก็ได้ มึงมาสร้างความชิบหายกับกูนี่ แย่มากๆประเทศนี้ พูดอะไรอีกกัน ผมก็ปาขึ้นแล้วมันพูดไม่ออก นะครับ ดังนั้นนะครับ การที่จะนำประเทศเข้าสู่ความปลองดองได้ มันต้องรักกันเหมือนฉันพี่น้อง ไม่ใช่ผลักไสใครออกนอกประเทศพูดมาได้ยังไง ไปอยู่นอกประเทศ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไปอยู่นอกประเทศด้วยสิ ถ้าเห็นว่าการทำความผิดของศักดิ์สยามที่ศาลสั่งเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัว ไอ้ชาดาก็ชั่วกว่าที่จะอยู่ประเทศไทยกูว่านี่ เออ สงสัยได้ไปขึ้นศาลแถวอุทัยธานีเป็นผีแถวโน้นนะผม ผมไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้วล่ะครับชีวิตนี้ เพราะการจะเปลี่ยนแปลงประเทศชาติบางครั้งเราต้องสละชีวิต ผมเรียนรู้เรียนประสบการณ์มามาก อ่านหนังสือองค์การชูเจ มหาตมะคันธีเหมาเจ๋อตงนักต่อสู้ทั้งหลาย ยอมสละความสุขส่วนตน เพื่อให้ประชาชนมีความเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นการที่ผมมายืนอยู่จุดนี้ผมไม่กลัวไอ้หน้าไหนทั้งสิ้นถ้ามันเป็นกังฉินต่อชาติ ไม่ใช่ท้า แต่อย่ามาลองดี นะครับ เอาสิครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ หวังว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยคงจะเข้าใจ ว่าประเทศนี้ มันเป็นอย่างไร ใครมันกดปุ่มสั่งได้การจะเปลี่ยนผ่านไม่ว่าเราจะเจ็บแค้นแน่นหนักขนาดไหน ชีวิตใครใครก็รัก เข็มตำมือมีดบาดนิดเดียวเราก็เจ็บแล้ว ดังนั้นเนี่ย เราอย่าได้คิดทำร้ายไล่ล่าใครไปดูสิ ให้ได้รับความเจ็บปวดรวดร้าว อย่าได้เข็นฆ่าราวีกัน ขอให้ทุกการเปลี่ยนผ่านนั้นเนี่ย ใช้สันติวิธีใช้คูหาเป็นเลือกเลือกตั้งดีกว่า นะครับ ยิ่งพวกพญามาร มันใช้วิชามารเท่าไหร่ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนดีทั้งหลาย ได้เข้าใจในบริบทการเมืองมากยิ่งขึ้น อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ว่าต้นทุนทางการเมืองของไอ้พวกเผด็จการพันชั่วมันไม่มี มันหมดแล้ว หมดตั้งแต่ไปร่วมรัฐบาลกับไอ้พวกก่อกบฏยึดอำนาจล้มรัฐธรรมนูญแต่ไม่มีความผิด สามารถแก้โทษกรรมตัวเองได้ เมื่อมันไม่มีมุกจะเล่น มันก็ไม่รู้จะเล่นอะไร ไอ้พวกนี้มันต้องขอบคุณไอ้ไอ้ที่ป่วนกระบวนเสด็จชื่อแบมมัตวันนะ มันต้องขอบคุณด้วย ขอบคุณไอ้เด็กบ้าเอ๋ย ที่มึงทำเรื่องขึ้นมา กูจะได้หาราคา กูจะได้มาเสนอหน้าในทีวี นะครับถ้าไม่มีเรื่องเหล่านี้ ไอ้พวกอัปรีนี้ ก็ไม่มีเรื่องจะพูดไม่มีเรื่องจะโหน นะครับ ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบเสมอว่าก้าวไกลเขาไม่ล้มไม่ได้ล้มเจ้าหรอก แต่ มันจะล้ม มันจะถอนรากถอนโคน ไอ้พวกที่โหนเจ้าหากิน แค่นั้นแหละครับ ไอ้พวกโหนเจ้าหากินเนี่ยตัวสำคัญ ปากบอกว่าจงรักภักดี แต่มึงโกงปีละเท่าไร อย่างอธิบดี รัฐมนตรีทั้งหลาย ข้าราชการใหญ่ ก่อนขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่เนี่ยได้รับการโปรดเกล้า จากในหลวง เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติได้รับสายสะพาย แต่การที่พวกมึงไปช่อฉนปล้นชาติใช้อำนาจโดยไม่ควร พวกมึงจงรักภักดี หรือเปล่าถาม จงรักภักดีต่อในหลวงไหม ที่มาเหยียบย่ำซ้ำเติมประชาชนเนี่ยช่อฉนปล้นชาติเนี่ย เพราะฉะนั้นสำนึกกันหน่อยนะเว้ย ไม่ใช่ชี้หน้าโอ้ยอายุไม่จงรักภักดี อย่าผูกความรักชาติ อย่าผูกความจงรักภักดี จนแบ่งฝ่ายแบ่งสีขยี้กันเละ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ นี่เล่าซะหน่อยอีกจับต้นชนปลายไม่ถูก อย่างคุณไตรกรพลตะวันก็จะพูดอะไรก็จะเขียนผมไม่ได้เขียนนึกอะไรก็พูด ผมว่านะครับ ก้าวไกลเนี่ยเขาน้ำใสไหลเย็นไหลนิ่ง เขาไม่ก้าวร้าวเลยเมื่อวานนี้ตอบโต้ไอชาดานี่ใช้เหตุใช้ผล ที่ต้องยกเรื่องนี้ขึ้นมานี่ ก็เพราะผมนึกถึงธนาธร นึกถึง พิธา ถ้าเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นกับผมเนี่ย ป่านนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างธนาธรเนี่ย เขามีหลายพันล้าน พรรคของเขาถูกยุบเนี่ยด้วยการข้อหาเนี่ย บอกว่าให้เงินกู้พรรค ผิดกฎหมาย ทั้งที่เขาทำสัญญาถูกต้องตามกฎหมาย แต่พวกได้ยำตำบอลทั้งหลาย มากมาย สามารถเอาผิดได้แต่รอด พิธาถือหุ้นสื่อ เข้าสภาไม่ได้มาหกเดือน และพยายามจะบอกว่าล้มสถาบัน ล้มล้างการปกครองอะไรขอโทษนะก็ไม่ได้ว่าล้มล้างสถาบันหรอกแต่ล้มล้างการปกครอง ขอโทษด้วยปฏิผิดไปเขาจะฟ้องเอาอีก ผมคิดว่าถ้าผมมีพลังเหมือนพิธาเหมือนธนาธร สมมติว่าเป็นพรรคของผมนะ ว่าถือหุ้นสื่อผิดเนี่ย แต่ทุจริตยังเป็นสสได้เป็นเลขาธิการพรรคได้เป็นรัฐมนตรีได้เนี่ย ถ้าผมเป็นเหมือนพิธามีประชาชนเลือกมาสิบสี่ล้านเสียง แล้วผมถูกยัดข้อหาอย่างนี้ ผมอาจจะไม่ใช้สันติวิธีก็ได้ ปลุกขึ้นมาสักสิบล้านห้าล้านเอาไว้แหกลานกันไปเลย แต่ผมชื่นชมธนาธรพิธา เขาสามารถจะทำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่เขาไม่ใช้ความรุนแรง ต้องเคารพเขาตรงนี้นะ ถ้าเขาปลุกประชาชนมาต่อต้านนี่ ท่านคิดว่าสิบสี่ล้านเนี่ยไม่ต้องมาทั้งสิบสี่หรอกมาสักล้านหนึ่ง รัฐบาลจะรับมือไหวไหม ยังชื่นชมเขานะครับเขาถูกเหยียบย่ำทำลายถึงขนาดนั้นสวเสงเข่งสวทรงเอศาลสั่งฟ้องข้อหาข้อหายาเสพติดอายัดทรัพย์ไว้ไอ้สวยังซวยบางคนมันก็ยังปกป้องยังเป็นสวแต่พิธาถือหุ้นสื่อเข้าสภาไม่ได้มันน่าเจ็บใจไหม ถ้าเกิดขึ้นกับผมเนี่ย ผมก็อดทนไม่ได้เหมือนพวกนั้น ถ้าพูดรุนแรงไปก็ขอโทษเถอะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใช้อำนาจบางครั้งเนี่ยมันต้องยั้งบ้างนะครับ เพราะผู้ไปใช้อำนาจสิทธิ์ขาดชี้ขาดประเทศอย่างนี้มันกลายเป็นผีตายโหงกันทั้งนั้นแล้ว หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบทั้งนั้นแล้วยังต้องการเปรตอะไรวะ ถ้าพูดหยาบๆตาแรกขอหน้าตายยังต้องการตายโหงอะไรเลยโบชูนี่ ไม่สร้างบรรทัดฐานความดีให้กับประเทศชาติ นะครับ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ประชาชนตื่นรู้ ความรู้นี้จะนำสู่การเปลี่ยนแปลง และ เพื่อไทย น่าจะทบทวนบทเรียนเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ ได้เห็นดีกรีของชาดาแล้ว ว่าร้ายวุฒิภาวะ ถ้าเพื่อไทยไม่กล้าปรับครม.ไม่กล้าปรับชาดาเอาออกไปเป็นสสธรรมดา เพื่อไทยจะโดนโรคหาลงทั่วประเทศ เก็บศพไม่หวาดไม่ไหวสมัยหน้า เพราะฉะนั้นชาดาเป็นสายล่อฟ้าให้กับเพื่อไทย แม้ยังจะเอาภูมิใจไทยก็ไม่ว่า ถ้าเพื่อไทยไม่อยากเป็นโรคหา เอาชาดาชัยเศรษฐ์ออกไป แล้วเพื่อไทยจะไม่บรรลัย ไปพร้อมๆกับชาดา ผมไม่ได้โกรธชาดาเลยครับ พระพุทธเจ้าเนี่ย ให้มีความเมตตา เขาตบหน้าฝั่งซ้ายเราต้องเยียงแก้มฝ่ายเขาตบด้วยไม่ใช่สวน ดูโหดเหี้ยมอย่างนี้ครับผมเมตตา ชาดากับผมก็ไม่รู้ใครจะตายก่อน ดังนั้นเนี่ยที่ว่าต้องเอาออกไปก็เพราะเป็นอันตรายคนอย่างนี้ถ้ามีอำนาจจะเป็นอันตราย ต่อประเทศชาติต่อประชาชนคนดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพูดผิดต้องขออภัย ได้เวลาแล้วเพื่อไทย บาปใหญ่ที่ได้ก่อไว้ จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วชั่วข้ามคืนเพื่อเจ้าของพรรคเจ้าของคอก ตอนนี้มันก็ถลอกปอกเปิกแล้วถึงเวลาที่ปรับครม.แล้ว เอาภูมิใจไทยออกไป อยู่กันแค่นั้น เพราะพวกนี้ไม่มีความสำนึก รู้สึก เห็นคุณค่าประชาชน ได้ทีขี่แพะไล่ ได้ทีขี่แพะไล่คนดี นะครับ เอา ให้ความเห็นกันแค่นี้ จับต้นชนปลายยากกว่านี้ นี่คือข้อเสียของผม นะครับ พอโมโหโกธาปัญญามันก็มืดเหมือนพระพยอมว่า โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ใครมาทำร้ายเข็นฆ่าผมผมไม่ได้โกรธมาตบพระเปรี้ยงนี่ผมไม่ถือสานะ แต่ถ้าทำร้ายคนดีทำร้ายความดีย่ำยีคุณธรรมนี่ ผมมันขึ้นเดือดดาลปุดๆเลยนี่เหมือนกับเชกัวร่านี่ เห็นไหมสวมใส่ตลอดเวลา เชกัวร่าไม่เคยจะมาคิดเป็นนักปฏิวัติ เขาเรียนแพทย์ หวังจะเป็นแพทย์แต่เห็นประชาชนถูกเหยียบย่ำทำลายอยุติธรรมข่มเหงรังแกไม่ได้เป็นแพทย์แล้วมาเป็นนักปฏิวัติ ต่อสู้ล้มล้างเผด็จการจนตัวเองต้องตาย แม้ว่าชีวิตผมจะจบลงเช่นนั้นผมก็ยินดี เพราะชีพนี้ตั้งใจมาแล้วตั้งแต่ต้น นะครับถ้าไม่มีคนสู้คน ไอ้ทรชน มันก็จะปล้นชาติ และจะส่งต่อความพินาศให้กับประเทศชาติประชาชนอย่างปนปี้ ให้กำลังใจฝ่ายประชาธิปไตย ให้กำลังใจคนที่รักความเป็นธรรมแค่นี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกความปรารถนาดี ที่ท่านทั้งหลายมีต่อจอมพลปฏิวัติในคอมเมนต์ผมไปอ่านแล้วก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง อ๋อนึกได้คอมเมนต์มาหน่อยหนึ่งเมื่อวานเนี่ยมีคนคอมเมนต์เรื่องชาดา ที่เขาโมโหโกธาในสภาเขาคอมเมนต์มาว่าทำไม ชาดาชัยเศรษฐ์ไม่โมโห ไอ้เรื่องเขากระโดงเนี่ย แบบเอาไปนอนตาย สนามช้างอารีนา สนามแข่งรถของไอ้เนรคุณก็อยู่ในนั้น เมื่อปีหนึ่งสอง ทายาทของพวกนี้ไปทำหนังสือสัญญาขออยู่ในที่การรถไฟ ผมอย่าเอ่ยนามเลยเป็นทายาทดีกว่า ขออยู่ที่การรถไฟรู้สึกว่าพศสองพันห้าร้อยสิบสองถ้าผิดพลาดขออภัยเอกสารไม่ได้พกวันนี้ จากขออยู่ มันแปลงมาเป็นขอไปขึ้นโฉนด ยึดที่รถไฟ ทำมาหากินขายหินรวย รวยและสร้างความเฮงซวยกับประเทศชาติไม่เอ่ยนามมัน ศาลฎีกาสั่งขับไล่ สั่งเพิกถอนโฉนดที่ดิน สั่งขับไล่ ศาลสั่งเงียบกริบ ไม่มีใครขยับขับเคลื่อน แม้กระทั่งม สี่สิบสี่ของไอ้เฮงซวยนั้น ก็ทำอะไรมันไม่ได้ เพราะมันดังท้าย ไอ้เจ้าของม สี่สิบสี่เฮงซวย ช่วยเหลือพวกมัน มันจึงไม่มีอันเป็นไปเพราะฉะนั้นขอให้พรรคเพื่อไทยจัดการเขากระโดงเอาเข้าโลงให้สนิท ถ้าเพื่อไทยกล้าทำเรื่องนี้ สมัยหน้า ผมจะลดความราวีลงบ้าง แต่ถ้าเมื่อชี้ทางสว่าง ปล่อยให้ที่การรถไฟ ยังให้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้เนรคุณต่อแผ่นดินทำมาหากินอยู่ในที่นั้น เพื่อไทยก็เป็นเผด็จการพันเดียวกันนั่นแหละ โชคดี ปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ